จากร้านคุกกี้เล็กๆ สู่ธุรกิจ สามหมื่น ล้านบาท มาดูกันว่า Crumbl Cookie ทำยังไง ในปี สองพันสิบเจ็ด เจสันและซอเยอร์ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ไม่มีประสบการณ์ทำขนมเลย แต่พวกเขามีไอเดีย พวกเขาเปิดร้านแรกในเมืองโลแกน ที่รัฐยูทาห์คุกกี้ล็อตแรกอะหรอ มันไม่อร่อยเลย แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ ปรับสูตรซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วทำไม Crumbl Cookie ถึงดังระเบิด พวกเขาไม่ได้แค่ขายคุกกี้ แต่สร้างกระแสบนโซเชียลด้วย มีเมนูที่หมุนเวียนทุกสัปดาห์ทำให้คนอยากกลับมาลองซื้อ ทั้ง TikTok และ ไอ จี ไวรัลสุดๆ เพราะรีวิวเยอะจนคนต้องตามไปลอง การ collab กับอินฟลูเอนเซอร์ใช้พลังคอนเทนต์ปังๆ ทำให้ลูกค้าอยากกลับมาลองกิน Crumbl Cookie ไม่ได้โตเพราะโฆษณาแพงๆ แต่โตเพราะลูกค้ารีวิวเองทำให้คลิปชิมคุกกี้กลายเป็นไวรัลจนคนแห่ไปซื้อตาม เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่า user generated content คอนเทนต์จากลูกค้าที่ใช้จริง และในที่สุดร้านขยายเพิ่มทั่วประเทศไปมากกว่า หนึ่งพัน สาขา ถ้าอยากเรียนรู้เทคนิคการตลาดแบบนี้อีก กดติดตามไว้เลย อย่าลืมเซฟโพสต์ไว้ แล้วแท็กเพื่อนที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง